พลังงานไฟฟ้าที่ใช้อยู่ในหลายประเทศ เป็นพลังงานไฟฟ้าที่ได้รับมาจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ โรงไฟฟ้านิวเคลียร์เป็นโรงไฟฟ้าที่อาศัยพลังงานความร้อนที่ได้จากปฏิกิริยานิวเคลียร์ ไปปั่นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าให้ได้พลังงานไฟฟ้าออกมา โรงไฟฟ้านิวเคลียร์มีต้นทุนในการตั้งโรงงานสูง แต่พลังงานที่ได้ต่อปริมาณเชื้อเพลิงมีค่าสูงและคุ้มค่าพอสมควร โรงไฟฟ้านิวเคลียร์มีส่วนประกอบหลักๆดังนี้ เตาปฏิกรณ์ หม้อน้ำ กังหันไอน้ำ เครื่องกำเนิดไฟฟ้า เครื่องควบแน่น นอกจากนี้ยังมีหม้อแปลงไฟฟ้า แปลงศักย์ไฟฟ้าให้สูงขึ้น เพื่อส่งพลังงานไฟฟ้าไปไกลๆ และโรงไฟฟ้านิวเคลียร์จะต้องอยู่ติดกับแหล่งน้ำขนาดใหญ่ และมีหอระบายความร้อน ในเตาปฏิกรณ์จะบรรจุแท่งเชื้อเพลิงที่ยูเรเนียมที่เข้มข้นเพียง สองเปอร์เซ็นต์ มีแท่งควบคุมปฏิกิริยาทำหน้าที่ดูดซับปริมาณนิวตรอน ไม่ให้ปฏิกิริยาลูกโซ่เกิดขึ้นเร็วเกินไป สารพาความร้อนจะพาเอาความร้อนไปยังส่วนที่เป็นหม้อน้ำ และหม้อน้ำใช้ความร้อนที่ได้ทำให้น้ำกลายเป็นไอน้ำที่มีแรงดันสูง ไอน้ำแรงดันสูงจะถูกส่งไปตามท่อ และส่งไปที่กังหันไอน้ำ ดันให้กังหันหมุน ไอน้ำที่ออกจากกังหันจะถูกควบแน่นให้เป็นน้ำร้อนในเครื่องควบแน่น โดยใช้น้ำเย็น และน้ำดังกล่าวรวมกับน้ำเย็นเพิ่มเติมจากภายนอก จะถูกส่งเข้าไปหม้อน้ำหรือเครื่องผลิตไอน้ำด้วยปั๊มน้ำ เครื่องควบแน่นจะให้น้ำเย็นจากแหล่งน้ำภายนอกมาทำให้ไอน้ำกลั่นตัวเป็นน้ำ โดยใช้ปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำจากหอระบายความร้อน ขณะเดียวกัน การควบแน่นทำให้น้ำเย็นที่เข้าไปร้อนขึ้น ก็จะปั๊มน้ำดูดน้ำร้อนนี้ไปที่หอระบายความร้อน ในส่วนของกังหันไอน้ำจะติดกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่กำหนดให้หมุน ห้าสิบ รอบต่อวินาที หมุนขดลวดตัดผ่านสนามแม่เหล็กเหนี่ยวนำให้เกิดกระแสไฟฟ้าขึ้น ไฟฟ้าที่จะส่งไปถึงผู้ใช้ไฟฟ้าที่อยู่ไกลๆ จะต้องแปลงศักย์ไฟฟ้าให้สูงขึ้น เพื่อลดการสูญเสียพลังงานในการส่งไปตามสายไฟฟ้าโดยใช้หม้อแปลง และแปลงให้ศักย์ไฟฟ้าต่ำลงเมื่อถึงปลายทาง พลังงานนิวเคลียร์เป็นพลังงานที่คุ้มค่าในระยะยาว เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหากเราใช้อย่างระมัดระวัง